จะมีมอนิเตอร์โชว์สถานะของไฟที่จ่ายนะครับ 220 โวลต์ การดับเครื่องนะครับ กดปุ่มสีแดงนี้ครับเพื่อให้มันอยู่ที่ stop รอจนเครื่องดับสนิท ปิดสวิตช์ครับ สวัสดีครับเรามาแนะนำเครื่องปั่นไฟดีเซล มิตซูควายเหล็กนะครับ ในรุ่น B06G01 Model ZB YH 6800DE นะครับในรุ่นนี้เราใช้เครื่องยนต์ขนาด 9 แรงม้า สามารถจ่ายไฟได้ที่ 5,000 วัตต์ 220 โวลต์นะครับถังน้ำมันเติมน้ำมันตรงนี้นะครับ เติมน้ำมันดีเซล แนะนำเป็นดีเซล B7 นะครับเติมน้ำมันทางนี้ อันนี้คือรูเติมน้ำมันเครื่องนะครับน้ำมันเครื่องใช้น้ำมันเครื่องทั่วไปเบอร์ 40 น้ำมันเครื่องดีเซลนะครับ ใช้ 1.4 ลิตร แบตเตอรี่ส่วนของแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่เราเป็นแบตเตอรี่ขนาด 21 แอมป์นะครับอยู่ด้านหลังก็จะมีสายชุดต่อพ่วงให้เสร็จสรรพเรียบร้อย มีขั้วบวกขั้วลบขั้วบวกสีแดงขั้วลบสีดำนะครับ แล้วในรุ่นนี้สามารถชาร์จไฟด้วยตัวเองนะครับมีระบบไดสตาร์ทและมีแผ่นชาร์จอยู่ด้านหลังนะครับ สวิตช์กุญแจครับสามารถสตาร์ทด้วยสวิตช์กุญแจได้ครับ แล้วก็มีเกจวัด นะครับ output ต่างๆครับ สวิตช์ปิดเปิด นะครับ ขั้นตอนในการสตาร์ท ในส่วนของการสตาร์ทเรามาแนะนำนะครับวิธีแรกจะมีช่องตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีสวิตช์โยกสีแดงเรากดลงไปให้สุดนะครับ กดลงไปให้สุด เสร็จปุ๊บขั้นตอนที่2สวิตช์สีแดงเหมือนกันครับโยกไปที่ run นะ และขั้นตอนที่3เปิดสวิตช์สตาร์ทได้เลยครับ ตอนเราดับเครื่อง เราต้องกด สวิตช์สีแดงอันล่างนี้นะครับ ให้มาอยู่ในตำแหน่ง stop แล้วเราค่อยปิดสวิตช์ โอเคเดี๋ยวเราลองมาสตาร์ทกันดูครับ เวลาดับเครื่องนะครับ ในการสตาร์ทเครื่องครั้งแรกเราควร warm up ก่อน 5 นาทีถึงจะเริ่มเปิด ใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆนะครับ ในการดับเครื่องก็เหมือนกันเราควรหยุดการใช้กระแสไฟจากตัวเครื่องก่อนสัก 5 นาทีแล้วเราค่อยดับเครื่องเป็นการ warm up และ warm down ในระบบของตัวเครื่องนะครับโอเคครับ